บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอามุสตาญาบ EP นี้ เรื่องราวของการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้หัวใจของเรานั้น อยู่กับความจริง ให้อัลลอฮฺทรงแนะนำเรา เอ็นดูเรา และประทานสิ่งดีๆให้กับเรา อ่านดุอาบทนี้ ร็อบบะนา ลาตุซิกกุลูบะนา บะดะอิซฮะดัยตะนา วะฮับลานามินลดุลกะเราะห์มะฮ์อินนะกะอันตัลวะฮาบ ความหมาย โอ้พระผู้อภิบาลของเรา อย่าให้หัวใจของเราเอนเอียงออกจากความจริงเลย หลังจากที่พระองค์ได้ทรงแนะนำเราแล้ว และพระองค์ ทรงประทานความเอ็นดูจากพระองค์แก่เราด้วย แท้จริงพระองค์นั้นคือผู้ทรงประทาน อย่างมากมาย ดุอามุสตาญาบจากสุเราะห์อาลาอิมรอนอายะห์ที่8